ขงเบ้งสุดยอดนักปราชญ์จีนเคยบอกว่าเฟยหนิงจิ้งอูอีจือหยวน ใจที่ไม่สงบไม่อาจตรองการไกลได้ครับ คุณครับนักธุรกิจหลายคนที่เขาคิดไอเดียดีๆออก หรือว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนที่แก้ปัญหาโจทย์ยากๆได้ เขาบอกเคล็ดลับของเขาครับ นั่นคือการหามุมสงบ ในการที่เขาได้คิดได้ตรึกตรองครับ น้ำเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มันเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนน้ำขุ่น เดี๋ยวก็มีโทรศัพท์เข้ามา เดี๋ยวก็มีไลน์เด้ง เดี๋ยวก็มีเลขาโทรเข้ามาปัญหานู่นนี่นั่นเยอะครับ น้ำเหมือนน้ำขุ่นมันกระเพื่อมตลอดเวลา เราจะไม่สามารถมองเห็นอะไรทะลุปรุโปร่งได้ครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจคุณสงบ เมื่อนั้นเนี่ยน้ำที่มันขุ่นเนี่ยตะกอนมันก็จะนอนก้นลงไปครับ น้ำมันก็จะใสขึ้นพอน้ำมันใสก็จะเห็นอะไรต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นครับ นักธุรกิจหลายคนจะใช้วิธีการปลีกวิเวกนักธุรกิจหลายคนใช้วิธีการปฏิบัติธรรม นักธุรกิจหลายคนนะครับจะมี safe house เลยนะครับ ที่เขาสามารถจะเข้าไปอยู่ใน safe house เลยที่ไม่มีอะไรมารบกวน ไม่มีเลขาโทรมารบกวนเคลียร์ทุกอย่างว่างอาจจะ 5 วัน 10 วันบางทีครึ่งเดือน ไปเพื่อหาไอเดียธุรกิจครับ เพื่อดูคิดต่อยอดว่าในอนาคตจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าในสนามที่เราอยู่เล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีอารมณ์คล้ายๆเมาหมัดคือเราโดนชกอยู่บนสนามเนี่ยจนกระทั่งเราไม่สามารถคิดการใหญ่ได้ เราไม่สามารถมองการไกลไปได้ ดังนั้นการถอยลงมาการทำให้จิตมันสงบลง มันจะทำให้คุณเนี่ยมองเห็นการใหญ่ได้ครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดอะไรไม่ออก นึกถึงคำขงเบ้งไว้ครับ ใจที่ไม่สงบไม่อาจตรองการไกลได้ครับ